สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิโคธารามพระนครกบิลพัสสักกะชนบท ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขับไล่พระภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเรื่องหนึ่งแล้ว เวลาเช้าทรงผ้าอันตราวาสก ทรงถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครกบิลพัส ครั้นแล้วในเวลาปัจฉาภัต เสด็จกลับจากบิณฑบาต เสด็จไปยังป่ามหาวัน เพื่อประทับพักผ่อนในเวลากลางวัน ครั้นเสด็จถึงป่ามหาวันแล้ว ได้ประทับนั่งพักกลางวันณโคนต้นมะตูมหนุ่ม ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกเร้นอยู่ในที่ลับ ได้เกิดพระปริวิตกขึ้นว่า เราแล ได้ขับไล่ภิกษุสงฆ์ให้ไปแล้ว ในภิกษุสงฆ์เหล่านี้ พวกภิกษุใหม่ บวชยังไม่นานเพิ่งมาสู่ธรรมวินัยนี้มีอยู่ เมื่อภิกษุเหล่านั้นไม่เห็นเรา พึงเป็นผู้มีความกินแหนง มีใจแปรปรวน เหมือนลูกโคน้อยๆเมื่อไม่เห็นแม่พึงมีความกินแหนง มีใจแปรปรวนฉะนั้น เหมือนกับพืชที่ยังอ่อนๆไม่ได้น้ำ พึงมีความผันแปรไป มีความเปลี่ยนแปรไป ฉะนั้น ถ้ากระไร เราพึงอนุเคราะห์ภิกษุเหล่านั้นในบัดนี้ เหมือนกับที่ได้อนุเคราะห์มาแล้วในก่อนๆฉะนั้นเถิด ครั้งนั้นแลท้าวสหัมบดีพรหม ได้ทราบพระปริวิตกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยใจของตนแล้ว ได้หายจากพรหมโลกมาปรากฏอยู่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า เหมือนกับบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนที่คู หรือคูแขนที่เหยียดฉะนั้น ลำดับนั้นแลท้าวสหัมบดีพรหมทำผ้าอันตราวาสก เฉียงบ่าข้างหนึ่ง แล้วประนมมือกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคตข้อนี้เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงขับไล่ภิกษุสงฆ์ไปแล้ว ในภิกษุสงฆ์เหล่านี้ ภิกษุที่ยังบวชใหม่ บวชยังไม่นานเพิ่งมาสู่ธรรมวินัยนี้มีอยู่ เมื่อภิกษุสงฆ์เหล่านั้นไม่เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า พึงเป็นผู้มีความกินแหนง มีใจแปรปรวน เหมือนกับลูกโคน้อยๆเมื่อไม่เห็นแม่ พึงมีความกินแหนงมีใจแปรปรวนฉะนั้น เหมือนกับพืชที่ยังอ่อนๆเมื่อไม่ได้น้ำพึงมีความผันแปรไป มีความเปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นพระเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงทรงชื่นชมกะภิกษุสงฆ์ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพร่ำสอนภิกษุสงฆ์ จงทรงอนุเคราะห์ภิกษุสงฆ์ในบัดนี้ เหมือนกับที่ได้ทรงอนุเคราะห์มาแล้วแต่ก่อนๆฉันนั้นเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอาราธนาโดยดุษณีภาพ ลำดับนั้นแลท้าวสหัมบดีพรหมทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอาราธนาแล้ว จึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณแล้วอันตรธานไปจากสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแล ลำดับนั้นแลเป็นเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากที่พักผ่อนแล้วเสด็จไปยังนิโคธารามและประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูไว้ ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบันดาลด้วยอิทธาภิสังขารให้ภิกษุเหล่านั้นเกรงกลัว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจนถึงที่ประทับ ทีละรูปบ้าง สองรูปบ้าง ครั้นแล้วต่างก็ถวายบังคมแล้ว นั่งลงณสถานที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นภิกษุเหล่านั้นนั่งเรียบร้อยแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสพระพุทธวจนะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อเลวทรามของการเลี้ยงชีพทั้งหลาย ก็คือการแสวงหาบิณฑบาต ภิกษุทั้งหลาย เราได้รับการแช่งด่าในโลกว่า เป็นผู้มีมือถือบาตรเที่ยวแสวงหาบิณฑบาต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็กุลบุตรทั้งหลาย เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุ อาศัยอำนาจแห่งเหตุจึงเข้าถึงความเป็นผู้แสวงหาบิณฑบาตนี้แล ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ ไม่ใช่เป็นคนที่โจรปล่อยตัวให้ไปบวช ไม่ใช่เป็นคนมีหนี้สิน ไม่ใช่เป็นคนมีภัย ไม่ใช่เป็นคนมีอาชีพเร่นแค้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อีกอย่างหนึ่ง กุลบุตรนี้บวชแล้ว โดยที่คิดเช่นนี้ว่า เราทั้งหลายเป็นผู้อันชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์โทมนัส อุปายาสครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ครอบงำแล้ว มีทุกข์ประจำแล้ว ไฉนหนอ การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้จะพึงปรากฏ แต่ว่ากุลบุตรนั้นเป็นผู้มากด้วยอภิชฌา มีราคะกล้าในกามทั้งหลาย มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจ อันเป็นโทษประทุษร้ายแล้ว มีสติหลงลืม ไม่มีสัมปชัญญะ มีใจไม่เป็นสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด ไม่สำรวมอินทรีย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวบุคคลผู้เสื่อมแล้ว จากโภคะแห่งคฤหัสถ์ด้วย ไม่ทำประโยชน์ คือความเป็นสมณะให้บริบูรณ์ด้วย ว่ามีอุปมาเหมือนกับดุ้นฟืน ในที่เผาศพ ซึ่งไฟติดทั้งสองข้าง ตรงกลางก็เปื้อนคูด จะใช้เป็นฟืนในบ้านก็ไม่ได้ จะใช้เป็นฟืนในป่าก็ไม่ได้ ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อกุศลวิตกสามอย่างนี้คือ กามวิตกหนึ่ง พยาบาทวิตกหนึ่ง วิหิงสาวิตกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลมีจิตตั้งมั่นแล้ว ในสติปัฏฐานสี่ หรือเจริญอนิมิตตสมาธิ อกุศลวิตกสามอย่างนี้แล ย่อมดับโดยไม่เหลือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนิมิตตสมาธิควรแท้ ที่จะเจริญจนกว่าจะละอกุศลวิตกนี้ได้ อนิมิตตสมาธิที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทิฏฐิสองอย่างนี้คือ ภวทิฏฐิหนึ่ง วิภวทิฏฐิหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมพิจารณาเห็นในทิฏฐิสองอย่างนั้น ดังนี้ว่า เรายึดถือสิ่งใดในโลกอยู่ จะพึงเป็นผู้ไม่มีโทษ สิ่งนั้นมีอยู่บ้างไหม เธอย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่า เรายึดถือสิ่งใดในโลกอยู่ พึงเป็นผู้ไม่มีโทษ สิ่งนั้นไม่มีเลย เธอย่อมทราบชัดอย่างนี้ ก็เราเมื่อยึดถือ พึงยึดถือรูปนั่นเอง เมื่อยึดถือพึงยึดถือเวทนานั่นเอง เมื่อยึดถือพึงยึดถือสัญญานั่นเอง เมื่อยึดถือพึงยึดถือสังขารนั่นเอง เมื่อยึดถือพึงยึดถือวิญญาณนั่นเอง ภพพึงมีแก่เรา เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ชาติมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสมีเพราะชาติเป็นปัจจัย ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้พึงมีได้ด้วยประการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่เที่ยง พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า เป็นทุกข์ พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่ควรเห็นอย่างนั้น พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เพราะฉะนั้นแหละ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป แม้ในเวทนา แม้ในสัญญา แม้ในสังขาร แม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จิตย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี